สวัสดีครับ iOS 17 มาพร้อมกับคุณสมบัติใหม่ๆที่น่าใช้มากมาย เพื่อนๆ สามารถดูรีวิวได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปครับ หลังจากที่ได้ใช้งานมาอย่างต่อเนื่อง ผมก็พบฟีเจอร์ใหม่เพิ่มเติม มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเพิ่มเติมอีกมากมาย เราไปชมกันเลยครับ ในการจับภาพหน้าจอบน iOS 17 เมื่อเราแตะบนภาพขนาดเล็กที่แสดงขึ้นมาเพื่อปรับแต่ง จากนั้นแตะปุ่มบวกมุมล่างขวา ในเมนูที่แสดงขึ้นมา Apple ได้ปรับเปลี่ยนในหลายส่วนเลยครับ เริ่มจากการเปลี่ยนชื่อคำสั่งใหม่ เช่น จากเดิมคำสั่งข้อความและลายเซ็น เปลี่ยนเป็นเพิ่มข้อความ เพิ่มลายเซ็น เพื่อให้สื่อสารการทำงานได้ชัดเจนยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังเปลี่ยนตำแหน่งของไอคอนจากชิดซ้ายมาอยู่ชิดขวาแทนด้วยครับ ในเมนูที่แสดงขึ้นมานี้ Apple ยังได้เพิ่มคำสั่ง เพิ่มสติกเกอร์ เพื่อดึงสติกเกอร์ที่เราสร้างเอาไว้ในแอปข้อความ เพื่อนำมาแปะมาวางในรูปที่เราจับภาพมา โดยเมื่อเลือกคำสั่งนี้รายการสติกเกอร์จากแอปข้อความจะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เราแตะเลือกนำไปใช้ได้ทันทีครับ โดยหลังจากที่แปะสติกเกอร์แล้วเราสามารถแตะบนรูปแล้วลากเพื่อย้ายตำแหน่ง หรือแตะที่จุดสีน้ำเงินต่างๆบนสติกเกอร์แล้วลากเข้าหรือออกเพื่อย่อหรือขยายขนาดของรูปสติกเกอร์ หรือแตะ 2 นิ้วบนสติกเกอร์แล้วหมุนเพื่อทำการหมุนสติกเกอร์ไปยังทิศทางต่างๆได้ด้วยครับ การอัปเดตใหม่นี้ทำให้เราเพิ่มลูกเล่นต่างๆ ให้การจับภาพหน้าจอได้อีกเยอะเลยครับ เมื่อแปะสติกเกอร์แล้วเราสามารถแตะเมนูรูปจุด 3 จุดที่มุมด้านบน เพื่อเปิดเมนูในการตัด คัดลอก ทำสำเนา แชร์ หรือลบได้อีกด้วยครับ ในเมนูการปรับแต่งที่แสดงขึ้นมานี้ เมื่อเราเลือกคำสั่งเพิ่มข้อความ เมนูด้านล่างที่แสดงขึ้นมาต่างไปจาก iOS เวอร์ชันก่อนหน้าครับ เมื่อแตะเลือกกกหรือ AA จากเดิมจะเลือกฟอนต์ได้เพียง 3 แบบ แต่ใน iOS 17 เลือกฟอนต์ได้เพียบเลยครับสำหรับการปรับขนาดของฟอนต์ จากเดิมจะเป็นสไลเดอร์เพื่อให้เราแตะลากแล้วเลือกเพื่อปรับขนาดของฟอนต์ในกรอบสำหรับเลือกตัวอักษรนี้ได้เลยครับ แต่ใน iOS 17 ในการปรับแต่งต้องแตะปุ่มตัวเลขก่อนครับ จากนั้นกรอบในการปรับแต่งจะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เราแตะแล้วลากสไลเดอร์เพื่อปรับขนาดของฟอนต์ หรือจะแตะปุ่มบวกและลบเพื่อปรับขนาดได้ด้วยครับ พร้อมกันนั้นก็แสดงตัวเลขขนาดของฟอนต์ให้ทราบอีกด้วย ใน iOS 16 เราสามารถจัดชุดข้อความให้ชิดซ้าย ชิดขวากึ่งกลาง จากเมนูเลือกฟอนต์ได้เลย แต่ใน iOS 17 แยกเป็นเมนูต่างหากแล้วครับ ใน iOS 17 Apple ยังได้เพิ่มตัวเลือกเมนูในการปรับตัวอักษรแบบหนา ตัวเอียง ตัวขีดเส้นใต้ และขีดกลางมาให้ใช้ด้วยสำหรับการเลือกสีเปลี่ยนจากปุ่มสีต่างๆด้านล่าง เป็นปุ่มสีปุ่มเดียว แตะเพื่อเปิดการเลือกสีจากตาราง สเปกตรัม หรือแถบเลื่อน ในเมนูที่แสดงขึ้นมานี้ Apple ยังได้เปลี่ยนไอคอนรูปร่างต่างๆด้านล่างสุดในเมนูนี้ ให้เป็นคำสั่งใหม่ชื่อเพิ่มรูปร่างแทนด้วยครับ เมื่อแตะคำสั่งใหม่เพิ่มรูปร่างที่เพิ่มเข้ามา เมนูตัวเลือกรูปร่างทั้งหมด 9 แบบ จากเดิมที่มีเพียง 4 แบบเท่านั้นจะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เราเลือกใช้ เมื่อแตะเลือกรูปร่างใดๆ รูปร่างนั้นๆจะแสดงขึ้นมาบนหน้าจอ ในหน้าจอนี้ด้านล่างเพื่อนๆสามารถแตะปุ่มวงกลมทางด้านซ้ายสุด เพื่อเปิดเมนูในการเลือกสีกรอบของรูปร่างได้ด้วยครับ ต้องการใช้สีอะไรสามารถแตะเลือกได้ ถัดมาปุ่มรูปวงกลมที่ 2 จะใช้สำหรับปรับขนาดความหนาของเส้นขอบ อยากให้ความหนาของเส้นขอบรูปร่างหนาแค่ไหน สามารถแตะบนสไลเดอร์แล้วลากได้เลยครับ หรือจะแตะบนเครื่องหมายลบหรือเครื่องหมายบวกเพื่อลดหรือเพิ่มขนาดของเส้นกรอบรูปร่างได้ด้วย ถัดมาปุ่มวงกลมรูปที่ 3 ใช้ในการเลือกสีในการระบายพื้นที่รูปร่างที่เราเลือก อยากได้สีไหนอยากระบายด้วยสีอะไร แตะเลือกสีที่ต้องการได้เลยครับ สุดท้ายปุ่มรูปวงกลมที่ 4 ใช้ในการปรับระดับความโปร่งใสของสีที่ระบาย อยากให้โปร่งใสให้ทึบแค่ไหนเพื่อนๆสามารถแตะเลือกได้เลยครับ ในรูปร่างที่แสดงขึ้นมานี้ เรายังสามารถแตะแล้วลากเพื่อย้ายตำแหน่ง แตะจุดสีน้ำเงินเพื่อปรับรูปร่าง หรือแตะจุดสีเขียวแล้วลากเพื่อเปลี่ยนรูปร่างได้ด้วยครับ ซึ่งการแตะแล้วลากจุดสีเขียวสำหรับแต่ละรูปทรงก็จะต่างกันไปด้วย เราลองไปดูตัวอย่างกันครับ ด้วยการเพิ่มรูปสามเหลี่ยม จากนั้นแตะแล้วลากจุดสีเขียว เพื่อนๆจะเห็นว่ารูปทรงที่ได้ต่างกันไปด้วยครับ ให้เราปรับแต่งรูปร่างเลือกรูปที่ต้องการใช้ได้ง่ายๆ นอกจากนี้เรายังสามารถแตะปุ่มเมนูรูปจุด 3 จุดที่แสดงขึ้นมา เพื่อเปิดเมนูสำหรับการตัด คัดลอก ทำสำเนา แชร์ หรือลบได้ด้วย ด้วย iOS 17 ใหม่ล่าสุด เมื่อจับภาพหน้าจอมาแล้ว เราสามารถปรับแต่งได้มากขึ้น ยืดหยุ่นยิ่งกว่าเดิม เพิ่มสติกเกอร์ เพิ่มรูปร่างต่างๆ ได้หลากหลายยิ่งขึ้น เลือกรูปแบบการปรับแต่งได้มากกว่าเดิม ในหน้าจอการปรับแต่งการจับภาพหน้าจอนี้ เมื่อเราแตะไอคอนแชร์ด้านบน ในเมนูที่แสดงขึ้นมาคำสั่งเปลี่ยนชื่อถูกเปลี่ยนเป็นตัวเลือกแทนแล้วครับ เพื่อนๆสามารถดูภาพเปรียบเทียบได้จากรูปที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เมื่อแตะบนเมนูนี้ หน้าจอตัวเลือกจะแสดงขึ้นมา พร้อมแสดงชื่อไฟล์ ซึ่งเราสามารถแตะเพื่อเปลี่ยนชื่อได้ แต่ใน iOS เวอร์ชันก่อนหน้าเมื่อแตะคำสั่งเปลี่ยนชื่อ จะแสดงกรอบในการเปลี่ยนชื่อภาพถ่ายหน้าจอขึ้นมาแทนครับ อีกหนึ่งความสามารถใหม่ล่าสุดของ Siri ใน iOS 17 ที่น่าใช้มากๆ นอกเหนือจากการมีเสียงที่ไพเราะขึ้น หรือการเปิดใช้งานด้วยการพูด Siri สั้นๆ ยังมีการตั้งค่ามันๆ สนุกๆ ให้เราตั้งค่าความเร็วในการพูดของ Siri ได้เร็วสูงสุด 200% จะฟังทันไหมเนี่ย หรือจะให้พูดช้าๆ แค่ 80% ก็ทำได้ อยากให้พูดเร็วพูดช้า พูดเร็วเป็นหูดับตับไหม้ก็เลือกได้ ไปดูวิธีง่ายๆ ในการตั้งค่ากันเลยครับ ในหน้าจอโฮมให้เพื่อนๆแตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอไปที่หัวข้อการช่วยการเข้าถึงแล้วแตะเลือก จากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แตะ Siri เพื่อนๆจะเห็นการตั้งค่าความเร็วการอ่านออกเสียง พร้อมสไลเดอร์รูปเต่ากับกระต่าย ซึ่งการตั้งค่านี้จะไม่มีอยู่ใน iOS เวอร์ชันก่อนหน้านะครับ เพื่อนๆสามารถดูภาพเปรียบเทียบกับ iOS เวอร์ชันก่อนหน้า ได้จากรูปที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับสำหรับสไลเดอร์ใหม่นี้สามารถตั้งค่าให้ช้าสุด รูปเต่าได้ 80% และสูงสุดรูปกระต่าย 200% เราลองไปดูตัวอย่างการพูดช้าพูดเร็วของ Siri กันครับ
ตั้งค่าความเร็วการอ่านออกเสียง เป็น 80% ตั้งค่าความเร็วการอ่านออกเสียงเป็น 200% ตั้งค่าความเร็วการอ่านออกเสียงเป็น 150%
นี่เป็นการตั้งค่าใหม่ที่มีประโยชน์มากๆ อยากให้ Siri พูดช้าพูดเร็วแค่ไหนตั้งค่าได้ตามต้องการเลยครับ โดยในขณะที่ตั้งค่าด้านล่างจะมีตัวเลขเปอร์เซ็นต์บอกความเร็วให้ทราบด้วย และยังมีเส้นในแนวตั้งบอกการตั้งค่าเริ่มต้นที่ 100% เตรียมไว้ให้ด้วยครับ เผื่อเราต้องการยกเลิกกลับไปใช้ค่าเดิมก็ทำได้ง่ายๆ โดยเมื่อเราแตะแล้วลากสไลเดอร์ไปที่ 100% เครื่องจะสั่นเบาๆให้ทราบว่าถึง 100% แล้วทำให้การตั้งค่านี้ใช้งานง่ายมากๆเลยครับ
ตั้งค่าความเร็วการอ่านออกเสียงเป็น 100%
จากนี้ไปอยากให้ Siri พูดเร็วพูดช้า โต้ตอบอ่านข้อความช้าเร็วแค่ไหน สามารถไปตั้งค่าเลือกใช้ได้ตรงกับสไตล์ของเราได้อย่างยืดหยุ่นเลยครับ เพื่อนๆไปตั้งค่ากันได้เลยครับ ในหน้าจอการตั้งค่า Siri ใน iOS 17 ถ้าเราตั้งค่าภาษาของ Siri เป็นภาษาไทย Apple ได้เพิ่มคำสั่งใหม่ชื่อ วางสายโทร เมื่อแตะเปิดเข้าไป เราสามารถแตะเปิดสวิตช์วางสายโทร จากนี้ไปในระหว่างการใช้งานโทรศัพท์และการโทร FaceTime เราสามารถพูดว่าหวัดดี Siri วางสาย เพื่อวางสายได้ทันที ใช้งานสะดวกขึ้นอีกเยอะเลยครับ ในการตั้งค่าของ iOS หัวข้อ Siri และการค้นหา มีอีกหนึ่งการตั้งค่าที่ซ่อนอยู่และน่าสนใจมากนั่นคือ การใช้งาน Siri ในระหว่างการโทร แต่เราต้องเปลี่ยนภาษาของ Siri ให้เป็นภาษาอังกฤษก่อนครับ คำสั่งนี้ถึงจะแสดงขึ้นมา และจะเข้ามาแทนที่คำสั่งวางสายโทร ก่อนอื่นเราไปเปลี่ยนภาษากันก่อนครับ ด้วยการแตะภาษา จากนั้นเลือกภาษาอังกฤษวงเล็บสหรัฐอเมริกา เมื่อเปลี่ยนภาษาแล้วจะเห็นว่าคำสั่งวางสายโทรหายไปแล้ว กลายเป็น Siri ในการโทร เมื่อแตะเปิดเข้าไปเราสามารถเปิดสวิตช์ Siri ในการโทร จากนี้ไปในระหว่างการโทรศัพท์และการโทร FaceTime เราสามารถใช้งาน Siri ได้ด้วย ทั้งจากไมโครโฟนบนตัวเครื่อง หรือจากหูฟัง AirPods และ Beats ที่รองรับ Siri ครับ เพื่อนๆที่ใช้งาน Siri บ่อยๆ อย่าลืมไปตั้งค่ากันนะครับ ถัดมาในหัวข้อก่อนค้นหา ตอนนี้ Apple ได้เพิ่มคำสั่ง Reset คำแนะนำที่ซ่อนอยู่เพิ่มเข้ามาให้เลือกใช้แล้วครับ จากเดิมไม่มีคำสั่งนี้ใน iOS เวอร์ชันก่อนหน้า เมื่อแตะเลือกในข้อความถามยืนยันที่แสดงขึ้นมา เราสามารถแตะ Reset เพื่ออนุญาตให้คำแนะนำที่ซ่อนอยู่ก่อนหน้าแสดงขึ้นมาอีกครั้ง ทั้งหมดนี้เป็นคุณสมบัติน่าใช้ที่ผมพบเพิ่มเติมใน iOS 17 เพื่อนๆติดตามข้อมูลการอัปเดตใหม่ล่าสุดได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม พรุ่งนี้พบกันใหม่ สวัสดีครับ